สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 23 กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่โครเอเชียเปิดบ้านเอาชนะเดนมาร์กไป 2-1 เจ้าบ้านได้ประตูจากโบนาโซซาแล้วก็ทางเลิฟเมเยอร์ ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากคริสเตียนอีริกเซน ฝรั่งเศสเอาชนะออสเตรียไป 2-0 จากคีเลนเอ็มบัปเป้แล้วก็โอลิเวียชีลู เบลเยียมเฉือนเอาชนะเวลไป 2-1 ฮะ เจ้าบ้านได้ประตูจากเควินเดอบรอยแล้วก็มิชี่บาชูยีส่วนทีมเยือนได้1ประตูจากคีเฟอร์มัว ไปที่โปแลนด์ก็แพ้คาบ้านให้กับเนเธอร์แลนด์ไป 0-2 ทีมเยือนได้ประตูจากโคดี้กักโปแล้วก็สตีเฟนเบิร์กไวส่วนที่เหลือก็จะมีทางลิทัวเนียฮะเสมอกับหมู่เกาะแฟโร 1-1 ตุรเคียเสมอกับลักเซมเบิร์ก 3-3 คาซัคสถานเฉือนเอาชนะเบลารุส 2-1 สโลวาเกียแพ้ให้กับอาเซอร์ไบจาน 1-2 ลัตเวียแพ้มอลโดวา 1-2 แล้วก็ลิกเตนสไตน์แพ้ให้กับอันดอร่าไป 0-2 ไปดูกันที่ตารางคะแนนลีก A กลุ่ม 1 นะฮะ อันดับ 1 เป็นโครเอเชียเก็บไป 10 คะแนน อันดับ 2 เดนมาร์กมี 9 อันดับ 3 ฝรั่งเศสมี 5 อันดับ 4 ออสเตรียมี 4 ลีก A กลุ่ม 4 อันดับ 1 เนเธอร์แลนด์เก็บไป 13 คะแนน อันดับ 2 เบลเยียมมี 10 อันดับ 3 โปแลนด์มี 4 อันดับ 4 เวลส์มี 1 ลีก C กลุ่ม 1 อันดับ 1 ตุรกีมีอยู่ 13 อันดับ 2 ลักเซมเบิร์กมี 8 อันดับ 3 หมู่เกาะเฟโรมี 5 อันดับ 4 ลิทัวเนียมี 1 ลีก C กลุ่ม 3 อันดับ 1 คาซัคสถานเก็บไป 13 คะแนน อันดับ 2 อาเซอร์ไบจานมี 7 อันดับ 3 สโลวาเกียมี 6 อันดับ 4 เบลารุสมี 2 ลีก D กลุ่ม 1 ฮะ อันดับ 1 ลัตเวียมี 12 คะแนน อันดับ 2 โมลโดวามี 10 อันดับ 3 อันดอร่ามี 7 อันดับ 4 ลิกเตนสไตน์แพ้รวดไม่มีคะแนน และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมเนชั่นลีกในค่ำคืนวันนี้นะก็ยังเข้าสู่เกมที่ 5 เหมือนเดิม มีเยอรมันเจอกับฮังการี อิตาลีพบอังกฤษ บอสเนียเจอมอนเตเนโกร ฟินแลนด์พบโรมาเนีย จอร์เจียเจอกับนอร์ทมาซิโดเนีย บัลแกเรียพบยิบรอลตาร์ แล้วก็เอสโตเนียเจอมอลตา